สนับสนุนโดยเชฟรอน ครัวไทยต้องไฟแรงใช้เตาแก๊สและเครื่องดูดควัน Lucky Flame ช่วงคอลัมนิสต์ Presented by Sukina Drink
มาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับ วันนี้เป็นคอลัมนิสต์พิเศษที่จะมาให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ คุณเอื้อมพรแสงสุวรรณแห่งสุกินาสวัสดีครับคุณปู
สวัสดีค่ะ
คุณปูก็เอาเรื่องสุขภาพมาฝากกันนะครับ ผมว่าก็จะผมว่ายังคงเป็นเรื่องที่คุยได้เสมอทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพ เพราะว่าทุกคนถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องคอยดูแล
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของร่างกายของเรา
ครับ
แล้วก็เราจำเป็นต้องดูแลตัวเอง เรื่องสุขภาพอะค่ะ
ครับ
ไม่มีใครทำให้เราได้ นอกจากว่าเราจะต้องทำตัวเอง
อืม
วันนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบเรากินอะไรบางอย่างที่ดีมากเกินไป
อืม
บางทีมันอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้
นั่นไง
ก็สักประมาณ สิบยี่สิบ ปีมานี้นะคะเราก็จะได้ยินว่าเรื่องของการบริโภคถั่ว
ครับ
ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำนะคะ แล้วก็พวกเรื่องพวกข้าวสาลี ข้าวไรย์ ข้าวบาเร่
อืม
อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องผลไม้ ผลไม้ก็จะมีวิตามินต่างๆ มี antioxidant นู่นนี่
อืม
แล้วเราก็กินบริโภคกัน เพราะว่าเราเข้าใจว่ามันดีต่อสุขภาพ
ก็ดีเนี่ยผมก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่นะครับ
ก็ดีอยู่ค่ะ
<chuckles>
แต่ว่าพอเรากินแต่แบบนั้น แล้วเราก็ไม่กินอื่นๆ ไม่กินที่เขาบอกว่าเนื้อสัตว์ไม่ดี นู่นนี่ไข่ไม่ดี เราก็เลย อ่ะ โอเค หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการที่เราได้รับสารอาหารไม่ครบ
โอเค
นะคะ และสองก็คืออาหารที่เมื่อกี้เกริ่นไปพวกบรรดาอาหารสุขภาพทั้งหลายค่ะ เขามีข้อ concern ด้วยว่าถ้ากินมากเกินไปก็อาจจะไปทำให้เกิดความไม่ปกติในร่างกายของเรา
อ่า
สิ่งที่เราจะนำมาพูดกันในวันนี้นะคะ
อ่า
เป็นเรื่องอาหารที่
ครับ
เอ่อ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่สามารถหมักได้ในลำไส้ของเรา
ครับ
แล้วก็เป็นอาหารของแบคทีเรียตัวร้าย ก็จะเกิดเป็นอาการปวดท้อง
อ๋อ
ท้องเสีย ท้องผูก กดแก๊ส ผายลมบ่อย อะไรแบบนั้นนะคะ
คือเราหลีกเลี่ยงอาหารบางอย่าง
ใช่
ผลคือเราเลยต้องกินสิ่งที่เราคิดว่าดีที่เป็นคาร์โบไฮเดรตกลุ่มนี้
ใช่ค่ะ
เยอะกว่าปกติอ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกเลยก็คือว่าอาหารกลุ่มนี้เนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตที่หมักได้อยู่เป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เรียกว่าเป็นโมเลกุลเดี่ยว
อ่า
เป็นกลุ่มที่เรียกว่าฟรุกโตส น้ำตาลกลุ่มนั้นก็คือมาจากพวกผลไม้หรือน้ำเชื่อมผลไม้ ผลไม้ที่มีรสหวานต่างๆ ล้วนแล้วแต่มีฟรุกโตสร่างกายของเราดูดซึมน้ำตาลฟรุกโตสได้นะคะ
อ่า
ก็อาจจะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในลำไส้เล็กแต่ถ้าเรากินเยอะเกินไป
ครับ ครับ
เขาก็จะลงไปหมักในลำไส้ใหญ่แล้วก็เป็นอาหารของแบคทีเรียตัวร้าย
อืม
ทำให้ระบบสุขภาพของเราเสียไป แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของระบบการย่อยอาหาร ก็จะมีอาการท้องเสียบ่อยๆ แล้วก็ปวดท้องท้องอืด บางทีเราก็คิดว่า อ่ะ โอเค พวกนี้มันอาจจะแพ้อาหารหรือเปล่า นู่นนี่นั่นโน้นหรือเปล่าแต่ต้องลองพิจารณาว่าเรากินอาหารกลุ่มที่มีคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลเดี่ยวที่เป็นฟรุกโตสเป็นผลไม้นี่เยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม ก็คือผลไม้ที่มีรสหวาน
ใช่เลยค่ะ
และอะไรอีกบ้างฮะที่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีพวกสารทดแทนความหวานด้วย เราเรียกว่าเป็น พอลิออล ก็คือพวกหญ้าหวานก็ใช่นะคะ
ก็ใช่เหรอฮะ
ใช่ แล้วก็พวก อ่า ที่ผสมอยู่ใน อ่า เป็นน้ำตาลเทียมทั้งหลาย ที่อยู่ในหมากฝรั่ง
อ๋อเหรอ
ที่แม้กระทั่งเราเติมลงไปใน อ่า ชากาแฟเพื่อให้มีรสหวาน เป็น เป็นน้ำตาลเทียม
อ่าอ่า
อ่ะ เหล่านี้ค่ะ ก็ล้วนแล้วแต่ที่จะไปหมักในลำไส้ใหญ่ แล้วก็
โอเค
ทำให้ เอ่อ เกิดอาการไม่ปกติของระบบท้องเหมือนกัน
โอเค โอเค
นะคะ ต่อมาก็คือ เอ่อ คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลคู่
อืม
โมเลกุลคู่ก็คือพวกนมและผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหลาย
อ่า
นะคะ จริงๆแล้วนมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราอาจจะคิดว่า เออ มันย่อยได้ไหม มันนู่นมันนี่ แต่ถ้าร่างกายเราปกติเขาย่อยได้ เพราะว่าร่างกายของเรามีเอนไซม์ที่จะย่อยนมอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดการดูดซึมการย่อยไม่ปกติ เขาก็ลงไปหมักในลำไส้ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
ทำให้เกิด เอ่อ อุ๊ย อาการอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเอ่ย แล้วพอระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ส่งผลต่อเรื่องของโรคต่างๆ รวมไปถึงโรคมะเร็งอะไรแบบนั้นด้วยได้เลยค่ะ
คือ คือกลุ่มที่สองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าพ่อแม่ทุกคนจะสอนลูกว่าเอออยากให้ลูกแข็งแรงมีพลานามัยที่ดีลูกต้องกินนมเยอะๆ หรือนักกีฬา
มีโปรตีนเยอะอันนี้ถูก
หรือนักกีฬาอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ
เหมือนกินแทนน้ำเลยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ก็แปลว่ามันกินได้แต่ถ้ากินจนคุณมีอาการอย่างที่บอกมาเกี่ยวกับท้องท้องอืดปวดท้องท้องเสียอะไรก็แล้วแต่ลองพิจารณาว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากสิ่งนี้ก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ที่บอกว่า
ไม่ได้ห้ามกินนะฮะย้ำ
ไม่ได้ห้ามกินใช่
อืม
แล้วก็จำเป็นจะต้องกินอาหารอื่นๆให้ครบถ้วน
อืม
ให้ครบห้าหมู่ด้วยเพราะว่าการกินอย่างใดอย่างเดียวแล้วก็เยอะเกินไป
ครับ ครับ
มันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะ อีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่เป็นคาร์โบไฮเดรตสายยาว ซึ่งก็คือพวกข้าวไรย์ข้าวบาเล่ ข้าวสาลี ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำทั้งหลายนะคะ
อืมอืม
อันนี้เนี่ยเขาก็เช่นเดียวกันเลย ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีเอนไซม์ที่จะย่อยเขาพอเข้าจริงแล้วเขาก็จะมีพวกกลุ่ม
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์อาหารเนี่ยค่ะเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็จะพบว่าพืชกลุ่มนี้ค่ะก็จะมีเลคติน ซึ่งทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันเลยก็คือว่าถ้าไม่สามารถที่จะย่อยดูดซึมได้
อืม
เขาก็จะไปหมักในลำไส้ใหญ่ แล้วก็ทำให้แบคทีเรียตัวร้ายเติบโต แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาการง่ายๆ ก็ปวดท้องไม่สบายท้อง แต่จริงๆแล้วถ้าปล่อยเอาไว้นานๆนะคะ พวกการที่แบคทีเรียตัวร้ายในร่างกายเราโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เขาก็จะไปก่อกวนระบบภูมิคุ้มกันเมื่อกี้เราบอกแล้ว
ครับ
บางคนเกิดการอักเสบในร่างกายใน เอ่อ ทางเดินอาหาร
ครับ
ก็ทำให้เกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ และเรื่องของความเครียด เรื่องของความซึมเศร้า หรือวิตกกังวล หรือกระวนกระวาย ซึ่งตอนนี้คนเป็นกันเยอะมากอยู่ด้วย
อ๋อมันโยงไปถึงด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบสิกง่ายๆ บางทีเราอาจจะต้องมาดูที่เรื่องการกินของเราว่า ครบถ้วนอะไรมากเกินไป
ครบถ้วนหลากหลาย
ใช่หลากหลาย
อ่า
อันนั้นง่ายเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ในกลุ่มนี้นะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ย ในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเป็นในต่างประเทศนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเทรนด์ที่ในต่างประเทศเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นเทรนด์ใหม่ ก็คือเป็นอาหารที่เรียกว่า FODMAP FODMAP มันก็คือมาจาก fermented ก็คือหมักได้นะคะ แล้วก็ตัว O F O D ก็คือ F O D M A P ตัว F ก็คือตัว fermented นะคะแล้วก็
Ferment fermented อ่า
O ก็คือ oligosaccharide ก็คือคาร์โบไฮเดรตสายยาว แล้วก็ M ก็เป็น monosaccharide คาร์โบไฮเดรตโมเลกุลเดี่ยว
เชิงเดียวอ่า
แล้วก็ A ตัวนี้ก็คือ and แล้วก็
อ่า
P ก็คือ polyol ซึ่งก็เป็นน้ำตาลเทียมทั้งหลาย พอเวลาที่ป่วยนะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้แปรปรวนอย่างเงี้ยเขาจะให้กินอาหารที่มี FODMAP เนี่ยกินให้น้อยลง มีการศึกษาพบว่าคนที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวน เมื่อกินอาหารกลุ่มที่เป็น low FODMAP เนี่ยค่ะ สามารถหายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ
แถมอีกนิดได้ไหมครับเห็นพูดเรื่อง แบคทีเรียตัวไม่ดีที่อยู่ในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์มีการพยายามหาแบคทีเรียตัวดีไปใส่เช่นนมเปรี้ยวชีสพวกอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะช่วยได้ไหมครับ
ค่ะ ก็คือ อ่า ตัวแบคทีเรียตัวดีนะคะ ก็คือเป็นโปรไบโอติก ตอนนี้เนี่ยคนรักสุขภาพก็จะรู้จักกันเยอะขึ้นแล้วก็เป็นเทรนด์ด้วยในอีกสี่ห้า
ครับ ครับ
ปีเนี่ย ทุกคนจะน่าจะต้องรู้จักโปรไบโอติก เพราะว่าเขาก็อยู่ในโยเกิร์ต
ครับ
ในนมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยวก็ต้องเลือกดูว่าเขาอย่ามีน้ำตาล
ครับ
เพราะว่าน้ำตาลก็จะไปช่วยแบคทีเรียตัวร้าย
อ๋อ
แล้วก็พวกผักดองเหล่านี้ก็ช่วยด้วยเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าผักดองก็ต้องดองอย่างถูกสุขอนามัย เพื่อที่จะไม่ให้ปนเปื้อนพวกเชื้อโรคไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็กินกันมาแต่โบราณ ถ้าพูดถึงผักดองในบ้านเรานะคะ ในเมืองไทยอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็กิน อ่ะ จิ้มน้ำพริกอะไรอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็คือเราก็กินอยู่แล้วอย่างสมดุล แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลากหลายมากๆเลย เรากินทุกอย่าง กินห้าหมู่อยู่แล้วครบถ้วน ไม่จำเป็นจะต้องไปกินอย่างหนึ่งอย่างใดมากเกินไป
อ่า โอเค
อืมค่ะ
ย้ำอีกทีอย่าไปกินอย่างหนึ่งอย่างใดมากเกินไป
ค่ะ
ต่อให้มันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันส่งผลที่ในทางไม่ดีก็เกิดขึ้นได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ท่านที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมท้องเรามีปัญหาลองพิจารณาเรื่องนี้ดู
ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นต้นเหตุอีกอันหนึ่งก็ได้
ค่ะใช่
นะครับขอบคุณมากครับคุณปูครับขอบคุณคร
ค่ะ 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 สวัสัดี
บ นี่คือเรื่องราวดีๆทั้งหมดในรายการเจาะใจตอนนี้นะครับสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
คือเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือไม่ยุ่งยาเสพติด แล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราอยากได้อะไรเราเก็บความรู้สึกเราเรียกว่าความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือความความรู้สึกแค้นในใจเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นพลังงานบวก
ฮะ
โดยการเราทำลงมือทำดีกว่า